สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับ ช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ก็มาดูเหรียญพระเศียรเอียง ชนิดสิบบาทและชนิดหนึ่งบาท หลังจากที่เคยได้ดู เหรียญพระเศียรเอียงของรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบชนิดหนึ่งบาท คลิปนี้ก็มาดูสิบบาทบ้าง แล้วก็ มีทั้ง เหรียญหมุนเวียนและที่ระลึกนะครับ ก็มาดูก่อนนะครับสองเหรียญ เหรียญแรกก็จะให้ดู สิบบาท เหรียญพระเศียรเอียงดูอย่างอื่นไม่ได้ต้องดูแบบนี้ นะครับ นะ แบบนี้ก็เอียง นะครับ ส่วนมากเหรียญสิบบาทเนี่ยจะพบเจอน้อย นะครับ นี่ก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ พบเจอน้อยนะครับสิบบาทพระเศียรเอียง ก็มาดูหนึ่งบาทกาญจนา นะครับ เนี่ย นี่ก็พระเศียรเอียงนะครับ กาญจนาพระเศียรเอียง มาดูหมุนเวียนบ้างนะครับอีกเหรียญอีกเหรียญหนึ่ง นะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า แบบหมุนเวียน เกือบขวางนะครับ พระเศียรเอียงเกือบขวางปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบห้าชนิดสิบบาท ก็มาดูกาญจนา วาระ เป็นเหรียญที่ระลึก นะครับ นี่ก็คือ เอ่อเหรียญ ที่ เขา เขานิยม นะครับเกี่ยวกับราคาการซื้อขาย แต่ ที่เขานิยมเขาไม่ใช่ ไม่ไม่ได้นิยมเหรียญแบบนี้ เขานิยมเหรียญ พระเศียรกลับ นะครับ จะเป็นเหรียญกาญจนาเขาจะนิยมแบบ แบบขวางกับแบบกลับ นะครับก็มาดูกัน นะครับ แบบขวาง จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้ อีกรอบหนึ่งนะครับ กาญจนาตรงขึ้นแบบนี้นะครับก็หมุนไป หมุนไปก็จะเป็นขวางแบบนี้ เขานิยมกัน ถ้ากลับแบบนี้ เขาก็นิยมกัน ราคาแพงเลยทีเดียวนะครับ หนึ่งบาทก็เหมือนกัน นะครับ ถ้า ขวางแบบนี้ นะครับ ก็มีราคาถ้ากลับ แบบนี้ ก็มีความนิยมมีราคาแพงนะครับ ส่วน เหรียญหมุนเวียนก็เช่นกัน นะครับหมุนเวียนก็เช่นกัน ถ้าเป็นพระเศียรขวาง นะครับถ้าเป็นพระเศียรขวาง หมุนไปแล้วเป็นพระเศียรขวางแบบนี้ นะครับก็มีราคาแพงเหมือนกันนะครับ ก็มาดูนะครับในช่วงท้าย เหรียญนี้ก็ ส่วนมากจะเจอแบบ เหรียญมีเรือ นะครับเหรียญมีเรือแต่นี่มาเจอพระเศียรเอียง ปีสี่เก้า นะครับ ก็นำมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ